เกือบเสียชีวิต นิ้งกุลสตรีเผยป่วยซึมเศร้าจากการเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง เป็นอดีตนางเอกที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับอดีตนางเอกนิ้งกุลสตรีหรือนิ้งนิชยานัทหลังจากป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องไม่สร้างเกล็ดเลือด นอกจากนี้สาวนิ้งยังต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้าอีกด้วย แต่โชคดีที่ได้คุณหมอและสามีช่วยดูแลจนทำให้มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน ล่าสุดนิ้งก็ได้โพสต์ภาพกับสามีที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ลงในอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความว่ากราบขอบพระคุณอาจารย์หมอธีรศักดิ์ศาสตรา ที่คอยดูแลโรคซึมเศร้าให้กับนิ้งทำให้นิ้งยิ้มอย่างมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน โรคซึมเศร้าจากการเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง ไม่สร้างเกล็ดเลือด โรคแทรกซ้อนจนเกือบเสียชีวิต หรืออาจเกิดกับบุคคลที่เป็นโรคร้ายมานาน รวมถึงทำให้นิ้งค่อยๆ คลายปมในใจ กับสิ่งที่เคยเสียใจมากในอดีตมานาน พี่ใหญ่จะทราบทุกอย่าง การปรึกษาทางจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และคิดว่าสำหรับคนเสียสติเท่านั้น แต่เป็นการปรับความสมดุลทางสมองที่ทำงานผิดปกติ จากความทุกข์หรือความเครียดที่สะสมมานาน การทานยาควบคู่กับการบำบัดด้วยการพูดคุย ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่เป็นการปรับความสมดุลของการใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่างถาวร และเพื่อให้เราสามารถเตรียมพร้อมกับการเผชิญอาการของโรคทางใจ โดยที่บางคนก็ไม่รู้ตัวเองว่าเป็น ขอบคุณที่มีพี่ใหญ่ โรคซึมเศร้าและโรคทางจิตใจเป็นโรคที่น่ากลัว ขอบคุณที่สละเวลาอ่านจนจบค่ะ บริจาคศิริราชมูลนิธิทุกเดือน I love ศิริราช ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับนิ้งกุลสตรีกันอย่างล้นหลามค่ะ